นิยายรัก นิยายเสียง เรื่องยิ่งรักยิ่งแค้น แต่งโดย Anutta ตอนที่ 14ฮะ อะไรนะ เชษฐ์วิรุธแทบล้มทั้งยืน คุณฟังไม่ผิดหรอกครับ คุณภัสสรกำลังท้องเกือบ3 เดือนแล้วล่ะครับ เสียงนั้นทำให้เขายิ่งตกใจ มือควานเปะปะเจอกับเก้าอี้ที่เขานั่งอยู่ยังรู้สึกเหมือนจะล้ม เขายกมือลูบหน้าซีดๆราวกับไก่ต้มนั้น มือสั่นน้อยๆอย่างไม่รู้ตัว คุณเชษฐ์วิรุธได้ฟังผมอยู่หรือเปล่า ปลายสายทำให้เขามีสติอีกครั้ง เออ ฟังอยู่ พูดเสียงห้วน ไม่ต้องนับเวลาก็แน่ใจว่ายังไงเขาเป็นพ่อเด็กแน่ๆไม่ผิด ทำงานได้ดีมากแล้วฉันจะโอนทิปให้ จบคำพูดนั้นเขาก็วางสายไป ทำให้อีกฝ่ายงงแต่ยิ้มอย่างมีความสุข พอใจเมื่อเห็นจำนวนเงินเข้าแบบทันใจ มากกว่าเงินที่ให้กับพยาบาลสาวคนนั้นที่ยอมให้ข้อมูลกับเขาซะอีก แต่คนที่ยังยืนไม่ไหวกุมขมับ เขาตกใจไม่ใช่เพราะเรื่องที่เขามีลูกแต่กำลังคิดว่าเขาจะทำให้ภัสสรยอมยกโทษให้เขาได้ยังไง เขาอยากทำหน้าที่พ่อ แต่ไม่รู้ว่าถ้าโผล่หน้าไปหาเธอแล้วจะเอาอะไรมายืนยัน ว่าเธอจะไม่หาทางหนีเขาไปอีก คิดอย่างโง่เง่าไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไร เขาจึง พึ่งฌาน เขาจึง เพิ่งถึงฌานเมื่อคิดถึงพระในบ้านที่ช่วยเขาได้ในทุกสถานการณ์ แม่ ปราณีถึงกับตกใจ เพราะคนที่ไม่เคยโวยวายมาแต่ไหนแต่ไร เพราะเป็นคนที่ค่อนข้างสุขุมรอบคอบ กลับส่งเสียงเรียกแม่เหมือนโลกจะถล่มแผ่นดินจะทลาย ท่านรีบขานอย่างเร่งร้อน อะไรกันตะเชษฐ์ ทำไม มันมีอะไร ปราณีที่ยืนอยู่ในครัวกับแขไขขานรับลูกชาย ที่กำลังหน้าซีดอย่างกับไก่ต้ม มาหาท่าน อะไรคะนี่คุณเชษฐ์ของป้าเป็นอะไรไปคะ แขไขถามเขาอีกคน แม่ ป้าแข เขาหันไปเขย่ามือแม่ ไอ้คันชิตมันบอกว่าภัสสรท้อง เกือบ3 เดือนแล้วล่ะแม่ เขาเขย่าแขนมารดา ก่อนจะหันไปเขย่าแขนแขไข ทำเอาสาวใช้ อีกสองคนที่ยืนอยู่แถวนั้น ได้ยินแล้วหันมามอง ปราณีตกใจหันซ้ายแลขวา ไม่เห็นสาวใช้จึงพยักพเยิดให้ทั้งลูกชายและแขกไขออกไปที่ห้องทำงานที่ดูจะมิดชิดกว่านี้ แต่เชษฐ์วิรุธก็ยังคงหน้าซีดอยู่ดี เพราะจิตใจพะว้าพะวงห่วงคนท้องที่ต้องดูแลลูกในท้องแค่เพียงลำพัง ปราณีนั่งลงที่เก้าอี้มือกุมขมับ ไม่ได้ตกใจหรอกที่กำลังจะมีหลาน แต่อยากจะฆ่าไอ้ลูกชายบ้าที่ทำอะไรไม่คิด ท่านค้อนควักลูกชาย ชายหนุ่มรีบคุกเข่าลงตรงหน้ามารดา แม่ ผมรู้ว่าผมผิด แต่ ผมคิดไม่ออกว่าจะโผล่ไปหาน้ำฝนได้ยังไง เขายกมือวางบนเข่ามารดา ลงมือเขย่าขาท่านเหมือนจะเร่งเร้า เฮ้ย ไอ้ลูกชั่ว ไอ้ลูกบ้า ยกมือตบตีลูกชายดังเพี้ยเพี้ย ไอ้ฝ่ายลูกชายก็จอมถึก ยอมรับแรงตีจากมารดารู้ว่าตนเองชั่วช้า เหมือนที่แม่พูด เขาไม่คิดคุมกำเนิดทั้งที่การคุมก็มีอยู่หลากหลายวิธี แต่ความโกรธ ทำให้เขาตามืดบอด จะตบจะตีผมยังไงก็ได้ แต่ผมอยากให้แม่ช่วย ผมไม่อยากให้น้ำฝนอยู่คนเดียว ผมห่วง ยิ่งฟังก็ยิ่งโมโห ท่านยังตีเขาด้วยความย่ามเขี้ยวอีกหลายที แต่บอกเลยว่าตอนนี้เขายอมทุกอย่าง ขอแค่ให้ท่านช่วยให้เขาคลายความกังวลใจไปได้บ้างก็พอแล้ว น้ำฝนแค่ท้องไม่ได้ป่วยสักหน่อย เสียงพูดคร่ำครวญ อยู่พอสมควร แม้จะไม่พอใจลูกชายก็ตามที โอ๊ย ฉันจะบ้าตาย ตอนที่ฉันท้อง ไม่ได้แพ้ท้องมากเท่าไหร่ แถมยังทำงานสวนได้แบบสบายๆ คนเคยท้องรู้ดี เอ่ยพูดอย่างเลื่อนลอย แต่ไอ้นัทมันเข้าโรงพยาบาลอยู่ ทางนี้ก็งานเยอะ จะทิ้งก็ไม่ได้ ทุเรียนก็กำลังออกซะด้วย จะทำยังไงดี แขกไขที่ยังฟังอยู่จึงช่วยออกความคิดเห็น เอาอย่างนี้ดีไหมล่ะ แม่นี สองแม่ลูกหันมาหาแขกไขทันที และเมื่อแขกไขพูดแผนการขึ้นมา ทั้งสองจึงอืออและเห็นด้วยทันที เพราะยังไงแผนนี้ก็ยังดีกว่าให้เชษฐ์วิรุธไปเจอกับภัสสรด้วยตนเอง แล้วจะพาลทำให้ทุกอย่างแย่ลง เพราะฉะนั้นทุกคนจึงต่างออกกันไป เพื่อทำหน้าที่ของตนเองในขณะที่ชายหนุ่มและมารดา คอยอยู่เฝ้าที่สวน ที่กำลังทำรายได้ให้เป็นกอบเป็นกำ ส่วนแขไขก็ทำหน้าที่เฝ้านัทวริศที่ยังนอนป่วยเพราะติดเชื้อในกระแสเลือด ส่วนคนท้องที่ยังมีอาการแพ้ท้องก็ยังหน้าซีดเซียว ยิ่งวันนี้เธอกลับมาจากที่ทำงาน เดินช้าๆแต่ยังมีอาการหอบนิดๆ เพิ่งสังเกตเห็นว่าข้างห้องติดกันมีคนขนของเข้ามา ก่อนจะเห็นหญิงสาวคนหนึ่งรูปร่างท้วมๆที่ยืนคุมเชิง ก่อนจะหันมาส่งยิ้มให้เธอที่กำลังไขประตูห้องที่อยู่ติดกัน ด้วยความเป็นคนยิ้มง่ายของภัสสร เธอจึงยิ้มตอบรับ แต่พยายามไม่มองข้าวของเพราะเป็นการเสียมารยาท แค่เพียงผูกมิตรพอเป็นพิธี ก่อนเธอจะเปิดตู้เย็น เอาน้ำผลไม้คั้นสด ที่แช่เย็นมาดื่มแก้กระหาย แล้วถือมานั่งจุ้มปุ๊กที่โซฟาหน้าทีวีอย่างหมดแรง มือเรียว วางแหมะลงที่ท้องของเธอก่อนจะกดรีโมทเพื่อเปิดทีวี กลบเสียงตะโกนจากคนขนของที่ดังมาถึงห้องของเธอ วันนี้มีของมาส่งอีกแล้ว มันคือบรรดาผลิตภัณฑ์บำรุงร่างกาย เธอมองดูกระเช้าพวกนั้นพลางถอนหายใจ เหนื่อยจนไม่อยากกระดิกนิ้ว ตั้งแต่ที่เธอตั้งท้อง เธอก็กินมาก นอนมาก เหนื่อยมาก จนเพื่อนร่วมงานเริ่มสงสัย แต่เธอเล่าเรื่องที่เธอท้องให้หัวหน้าแผนกฟังเพียงคนเดียว เพราะทำงานกันอย่างใกล้ชิด จึงเข้าใจเธอ และรู้ว่าเธอ จะเล่าให้ฟังเพียงคนเดียวเท่านั้น เรื่องจึงไม่ได้แพร่งพรายออกไป แม้ว่าเวลาจะผ่านมาเกือบเดือนแล้ว ภัสสรเอนตัวลงนอน แอร์กำลังเย็นฉ่ำชื่นใจ เธอเผลอหลับไปในทันที ไม่ทันได้รู้เลยว่าเพื่อนที่เพิ่งย้ายเข้ามากำลังทำอะไรอยู่ในห้องของเธอ สาวอวบคนนั้นรีบเปิด คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเชื่อมต่อกับกล้องขนาดจิ๋วแต่ประสิทธิภาพชัดแจ๋ว เจาะจง เจาะจากห้องเข้าไปในห้องของภัสสร กล้องตัวเล็กจิ๋วเห็นทั้งภาพได้ยินแม้เสียงของคนที่อยู่ในห้อง ภาพถูกเชื่อมต่อออกไปให้คนที่คอยมองภาพนั้น ที่อยู่ไกลเกือบ 400 กิโลเมตร เชษฐ์วิรุธตื่นเต้น ที่ได้เห็นภัสสรกำลังเอนตัวหลับอยู่บนโซฟาทั้งที่กล่องน้ำผลไม้ยังเปิดอยู่และวางอยู่ที่พื้นใกล้ๆเธอนั่นเอง เขากำมือแน่น ด้วยความไม่รู้ตัว ตามองแต่ภาพของคนที่รักผ่านโทรศัพท์มือถือของเขา เหมือนว่าเธออยู่ใกล้แค่นี้ หัวใจของเขาเต้นโครมครามด้วยความตื่นเต้น อยากไปหาเธอ อยากขยับเข้าไปกอดและบอกรักเธอ แต่คงทำได้แค่มองอยู่ตรงนี้ ไม่มีทางทำอะไรไปได้มากกว่านี้ หวังว่าเรื่องนี้จะยังคงเป็นความลับต่อไป จบแล้วนะคะ ยิ่งรักยิ่งแค้นตอนที่ 14 เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะ ขออภัยในความผิดพลาดนะคะ ตารีบลงคลิปเนาะ เพราะว่าจะให้ทันกับเย็นนี้นะคะ ตาเพิ่งจะอ่านก่อนหน้าไม่กี่ชั่วโมงเนาะ ก็หวังว่าตาจะโหลดลงให้ทัน 6 โมงเย็นก็แล้วกันนะคะ ฝากชมผู้สนับสนุนนะคะ เรื่องเดิม รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ